คลิปนี้นะครับผมเช่าจักรยาน ที่สวนลุมพินีนะครับ เพื่อปั่นให้ดูบรรยากาศนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ใช้เวลา 10 กว่านาทีเองนะฮะปั่นรอบสวนเลยนะครับ สำหรับใครไม่เคยมาสวนลุมพินี หรือมาแต่ไม่ได้ไปทุกมุมนะ คลิปนี้จะได้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าสวนลุมพินีข้างในอยู่อย่างไรนะครับ เราสามารถปั่นจักรยานได้ประมาณเวลา 10 โมงถึงบ่าย 3 นะครับ เพราะว่าเขาจะได้แยกเวลาระหว่างคนเดินและออกกำลังกายกับจักรยานนะ เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุจากการใช้ร่วมกัน ใครที่จะมาปั่นจักรยานในสวนลุมพินีนะครับ สามารถปั่นได้ น่าจะทุกวันนะครับ แต่แค่ เขาไม่ให้ปั่นช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นแค่นั้นเองนะฮะ ก็ให้ปั่นได้ 10 โมงถึงบ่าย 3 นะครับ เส้นทางในสวนนะครับ จะเป็นทางเรียบปั่นง่ายนะครับ มือใหม่ก็ปั่นได้นะครับ ระหว่างทางเราก็จะได้เห็นทั้งสระน้ำต้นไม้ใหญ่และ สัตว์อย่างตัวเงินตัวทองด้วยนะฮะหรือว่านก ซึ่งบรรยากาศช่วง 10 โมงที่เรามาปั่นน่ะอากาศ ก็ค่อนข้างร้อนแล้วนะครับ แต่เราก็ใช้เวลาอยู่ในแดดไม่นานนะครับ เพราะว่าปั่นจักรยานเราจะเร็วกว่าเดินหรือวิ่งนะฮะ ผมจะปั่น ไปซอยนู้นซอยนี้ให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นบรรยากาศสำหรับคนที่ไม่คุ้นกับสวนลุมพินีนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ ซึ่งถ้า เราไม่ใช้จักรยานนะครับ เราใช้ เดินหรือวิ่งนี้นะครับ กว่าจะครบรอบนี่ผมว่าใช้เวลานานพอสมควร ช่วงนี้อาจจะดูเกะกะหรือว่ารถเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ใกล้เวลาถึงงานกาชาดของสวนลุมพินีแล้วนะครับ วันที่ 11 ถึง 21 ธันวาคมนี้นะครับ ซึ่งอาจจะสวนอาจจะดูไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างนะครับ หลังจากที่เขาจัดงานเสร็จแล้วนะฮะผมก็จะมาถ่ายอีกทีหนึ่ง อยู่ในช่วงที่ว่าไม่ได้ เกะกะด้วยสิ่งปลูกสร้างด้วยร้านค้าด้วยแผงที่เขาจะจัดในงานนะครับ ก็คงจะดูดีกว่านี้เยอะเลยนะครับ ผมสังเกตเห็นนะครับว่าในลุม นักท่องเที่ยว ที่หรือคนออกกำลังกายนะครับ จะเป็นฝรั่งผิวขาวเยอะเหมือนกันนะครับ เขาอาจจะทำงานแถวนั้นหรือว่าเขามาท่องเที่ยว ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่มีรายละเอียดแต่รู้ว่าฝรั่งเยอะนะครับในสวนลุม คลิปนี้ผมปั่นยาวเลยนะครับ รวดเดียวเลย เพราะว่าเราเช่าจักรยานนะฮะ แล้วก็เขาก็คิดตามระยะเวลานะฮะ เพื่อไม่ให้เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ แต่ผมใช้ครั้งแรกนะครับ เขาอาจจะเป็นโปรโมชั่น เขาอาจจะไม่คิดตังค์เราก็ได้นะครับ แต่ผมก็เติมไปในแอปพลิเคชันของจักรยานนี้นะคะ100 บาทนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าพื้นที่ของสวนลุมพินีนี้ กี่ร้อยไร่นะครับ แต่ก็ ถ้าเกิดว่าได้มาออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเดินหรือวิ่งนะครับ ถ้า ได้วิ่งครบรอบตามที่ผมปั่นจักรยานนี้คงใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับ หรือว่าอาจจะไม่มีแรงถึงก็ได้นะครับ จริงๆแล้วผมเห็นในภาพในวิดีโอนี้นะครับ ดูเหมือนเร็วนะ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ปั่นเร็วมากนะครับ อันนี้ผมก็มาส่วนหน้าตรงที่เราเริ่มต้นปั่นนะครับ ก็คือ อนุสาวรีย์ของร.6 นะครับ ฝั่งสีลมนะครับ เส้นนี้ก็มุ่งตรงไปประตู1นะครับ ถนนวิทยุนะฮะ ตรงนี้ที่เช่าจักรยานถีบนะครับ จริงๆแล้วเขามีสถานที่สำคัญมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับในลุมพินีนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้มาบ่อย ผมก็เลยไม่ค่อยคุ้นเคยเหมือนกันนะครับ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ถ้าไปตามถนนเนี่ย ไปได้นะครับ แต่เนื่องจากนี้เดือนธันวานะครับ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ ก็คือแดดแรงแต่เราปั่นเราไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ เพราะว่าอากาศไม่ได้ร้อนมากนะฮะ โดยเฉพาะอยู่ในสวนลุมนะครับ มีต้นไม้เยอะก็อาจจะไม่ร้อนนะฮะ ไม่เหมือนกับฤดูร้อนนะครับ อันนี้ผมปั่นไปเพื่อที่จะออกเขาเรียกว่าประตู 3 หรือเปล่าที่ว่าเป็นรถไฟฟ้า ใต้ดินนะครับ เพื่อที่จะไปจอดจักรยานตรงนั้นเดินขึ้นไปรถใต้ดินนะครับ อันนี้ก็จะครบรอบแล้วนะครับ ผมว่าใช้เวลา 10 กว่านาทีเองนะฮะ ที่ปั่นอาจจะจอดดูนู่นดูนี่มั่งนะครับ แต่ว่าก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางออกที่จะไปคืนจักรยานนะครับ จักรยานก็เป็นของเอกชนเขาก็ให้จอดข้างนอกแบบนี้นะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ